สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปอยแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเยลลี่ลูกโลกกันนะคะ นี่เยลลี่ลูกโลกหน้าตามก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ วันนี้เราจะมารีวิวแบบของถูกแล้วก็ของแพงนี่นะของแพง ราคาก็จะแบบเอ้ยต่างกันเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ นี่ อันนี้ของถูกมันก็จะเป็นประมาณว่าของจีนนะคะ ของแพงก็ของเยอรมันเดี๋ยวเรามารีวิวของถูกก่อนละกันนะคะ นี่ของถูกของแพงโอเค อันนี้พี่ปอซื้อมาจาก Shopee นะเอ้ยในเฟซก่อนที่มันจะเป็นข่าวอีกค่ะ ราคาค่อนข้างแพงนิดนึงนะกระปุกเนี้ย มันก็ประมาณ ตีไปสัก ภาษีเปิดออกมา กระปุกละอันนี้ก็ประมาณ500กว่าบาท ตอนนี้คือถูกแล้วอะเมื่อก่อนไม่ได้นะจ๊ะเมื่อก่อนลูกละ25 30นะจ๊ะเดี๋ยวนี้ลูกละ10 บาทก็ไม่มีคนอยากจะซื้อแล้วจ้า ตั้งแต่มีข่าวนี้ก็ไม่ค่อยมีใครซื้อแล้วนะนี่ โอ้โหกลิ่นคือแบบ กลิ่นแบบหอมดีนะหอมแบบ หอมยังไงไม่รู้อะ ไม่รู้มันจะเหมือนคล้ายๆกับเยลลี่ ลูกบาสหรือเปล่านะเนี่ยแกะยากแน่นอนดูแล้วดูทรงแล้วคือแกะยากแน่นอนมาเดี๋ยวเราจะมาลองชิมนะคะว่าของถูกกับของแพงอันไหนมันจะอร่อยกว่ากันนะนี่ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนมันจะเป็นแบบลูกโลกลูกโลกเนี้ยนะพี่ปอว่าไอเขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นพลาสติกอะข้างในมันคงไม่เป็นลูกโลกหรอกนี่นี่นะ อันนี้ตกแล้วลูกประมาณตอนนี้นะณวันที่ซื้อมา ลูกเหลือลูกละ10 บาทโอ้โหตอนนี้ถูกเวอร์แต่ก็ลอง ดูนะกินได้อยู่นะ อันนี้แกะง่ายจ้ะทุกคน แกะง่ายกว่าลูกบาสอีกลูกบาสคือแกะยากมากเห็นไหม นี่แกะง่าย ไม่แกะ จิ้งจกมาทุกคลิปเลยนี่แกะง่ายนะทุกคน หยิบออกมา นิ่มมากเลยมาจ้ะเดี๋ยวพี่ปอจะลองชิมให้ดูนะว่ารสชาติมันเป็นยังไงนี่ นะ อันนี้แบบมีไส้นะ ไส้สีแบบ อ่อนๆเนื้อมันจะแบบ นุ่มๆนิดนึงอ่ะ เนื้อดีนะ เนื้อดีมากอะทุกคน นิ่ม และอร่อยด้วย พี่ปอว่าซื้อแบบเนี้ย เป็นกล่องแบบนี้ใช่ไหมเวลาเขาหยิบมาเงี้ย เวลาเขาหยิบมาก็คือมันออกมาจากกล่องเลยใช่ไหมมันจะไม่โดนพวกขี้ไม้ขี้มืออะไรเงี้ยเวลาซื้ออะถ้าเราซื้อแยกใช่ป่ะคนนู้นก็หยิบคนนี้ก็หยิบคนนั้นก็หยิบใช่ไหมอาจจะมีเชื้อโรคอยู่ในนี้ก็ได้ มีเชื้อโรคไงเพราะฉะนั้นถ้าใครซื้อแยกมานะคะให้แนะนำให้เอาไปล้างก่อนเอาไปล้างน้ำล้างซันไลต์ล้างอะไรก็ได้ให้มันสะอาดก่อนนะที่จะเอามากินนะคะทุกคน แต่อย่างเงี้ยเขาก็อาจจะแบบโดนเหมือนกันเราก็ต้องเอาไปล้างก่อนนั่นแหละเนี่ยต้องเอาไปล้างก่อนนะมาเดี๋ยวพี่ปอกินให้ดูอีกลูกนึงนะคือแบบเฮ้ยอร่อยอ่ะเฮ้ยชอบชอบตอนแรกคิดว่าไม่อร่อยนี่เห็นปะแกะง่ายมากเลยคือแกะง่ายมากอ่ะทุกคน อีกลูกนึงละกัน ปกติจะกินวันละไม่เกิน3ลูกนะเพราะอะไร มันแพง อ้วนเอิญไม่สนใจแล้วตอนนี้นะอุ้ยนิ่มมากเลยทุกคนนิ่มแบบ นิ่มกว่าลูกกระตาแล้วก็ บาสอีกนะนิ่มกว่าลูกกระตาแล้วก็ลูกบาสด้วยอ่ะดูดิความนิ่มคือแบบ สุดยอดมากเลยนะอันนี้นิ่มยอมรับเลยนิ่ม ไส้อร่อยยอมรับไม่เปรี้ยว นี่นะ รสชาติดีมาก ละมุนละไมมากเลย พอแล้ว เกินเลย ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูอันนี้กันนะทุกคนอันนี้คือของจริงนะของอันไม่ใช่ของจริงอันนี้คือของแพงคือมันก็ของจริงอะแต่แค่ว่ามันคนละยี่ห้อ ผลิตคนละประเทศแค่นั้นเอง มันไม่มีคำว่า ของปลอมนะตอนนี้คือมันแค่คนละยี่ห้อมันก็จะเป็นยี่ห้อนี้ อ่ะ ใครอ่านออกอ่านด้วย แค่นั้นเองจ้าเดี๋ยวเรามาแกะอันนี้ดีกว่า นี่ฉีกออกมา อันนี้มันจะมีแค่4ลูกนะของแพง4ลูกมัน250เนี่ยพี่ปอซื้อมา4ลูกเนี่ยถุงเนี้ย250 บาทจ้ารวมค่าส่งอีก50ก็300อู้แพงเวอร์300ลูกละเท่าไหร่ ก็ประมาณ70กว่าบาทโอ้โหเจ็บปวดมากดูสิทุกคนลูกละ70กว่าบาทกินเข้าไปได้ยังไงที่อยากลองกินเพราะว่าอยากรู้ว่ามันอร่อยถึงขนาดที่เราจะต้องซื้อเลยเหรอใช่ไหมเราจะต้องซื้อกินเลยเหรอลูกละ70อันนี้มาก่อนลูกละเท่าไหร่25ถึง30นะตอนนี้เหลือลูกละ10 บาทเผลอๆเหลือ7 บาทแล้วเนี่ยตอนนี้ไม่รีบซื้อตอนนี้ก็ไม่รู้จะรีบซื้อตอนไหนแล้วนะคือแบบแม่ค้าขายเทมากจะบอกให้ แต่เราอะถามว่าเรากลัวไหม เราไม่กลัวนะเพราะว่าเราเคยกินก่อนหน้านี้แล้วเราไม่เป็นอะไร นี่นะมันจะเป็นโลโก้ของเขาอ่ะให้ดูเปรียบเทียบก่อน โลโก้ เหมือนกันจนแทบจะแยกไม่ออกเลยอะ คือถ้าวางแบบ คือเหมือนกันมากอะ เหมือนกันสุดๆอ๋อ อันนี้เขามี วันผลิตอยู่ด้วยนะนี่ของ อะไรนะ ของถูกอ่ะมันมีวันผลิตอยู่บนฝาด้วยนะลืมตะกี้ลืมดูเนี่ยมีวันผลิตบอกด้วยนะโอเคเลยอ่ะใช้ได้เลยอ่ะอ่ะมาเรามาดูของ แพงกัน70กินข้าวได้แบบ2จานนะจานละ30อุ๊ย อุ๊ยปิ้นทำแรงไปหน่อยแม่เจ้าแม่เจ้าแรงไปหน่อยจ้าเดี๋ยวหักหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหปิ้นจะปิ้น ต้องทำค่อยกว่านี้หน่อยนะปาดปาด แต่ความนิ่มคือแบบ นิ่มกว่า อันนี้เดี๋ยวแกะอันนี้ให้ดูก่อนความนิ่มคือนิ่มกว่าจ้ะทุกคน วางก่อนวางก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดมกลิ่นนะ หุยหอมกว่าเอาใหม่เอาใหม่ หอมกว่านิ่มกว่า เดี๋ยวแกะอันนี้ก่อน ค่อยๆนะ <laughs> ลุ้นลุ้น ดังกรึบและดังกรึบกรับก็คือได้แล้วแหละ อันนี้คือของถูก อันนี้คือของแพง อุ้ย แยกกันไม่ค่อยออกเลยทุกคนนี่ ความดื่มมันอันนี้มากกว่า อันนี้น้อยกว่านิดเดียว นิดเดียว กลิ่นอันนี้ให้อันนี้นะให้กลิ่นของอันนี้เลยคือกลิ่นแบบดีกว่านะอันนี้กลิ่นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ จะแรงกว่านิดนึงแต่นี้กลิ่นอ่อนละมุนละไมมากเลยอ่ะ โอ้โหเสียงยังไม่ทันกิน <laughs> ทองรองจ้านี่ มาเริ่มกันเลยอ่ะโอ้ยน่ากินมากพี่ปอผ่านการล้างมือมาแล้วนะคะทุกคนของพี่ปอไส้ปิ้นยังไม่ทันกินเลยจ้ะ บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ จิ้งจกจิ้งจกบลูเบอร์รี่จ้าทุกคน ไส้ของมันคือแบบเปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวแบบ คือเปรี้ยวเลยแหละเนี่ยดูตาหยีเลยอ่ะคือเปรี้ยวตาหยีอ่ะ เนื้อใกล้เคียงกันมากแต่จะนิ่มกว่าแค่นี้ นี่ของแพงนะเนี่ยแต่เปรี้ยวมากเลยอ่ะ คือ ใครง่วงนอนแนะนำให้กิน ใครง่วงนอนแนะนำให้กินเลยนะเปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวกว่าเยอะเลยอ่ะ ขนลุกเลย ขนลุกขนพอง อันไหน อันนี้ รสชาตินะ รสชาติพี่ปอให้ของฝั่งนี้ของถูกรสชาติของถูกจะดีกว่า พี่ปอนะในความคิดของพี่ปอนะรสชาติของถูกจะดีกว่ามัน อ่อนๆดีพี่ปอไม่ชอบเปรี้ยวไง รสชาติดีกว่า กลิ่นพี่ให้ของแพงกลิ่นหอมมากหอมแบบละมุนละไมอันนี้กลิ่นจะออกแรงๆแบบ ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ แล้วก็เรื่องเนื้อนะเนื้อแบบใกล้เคียงกันมากแต่ว่าของแพงเนื้อจะดีกว่า เนื้อมันจะแบบดึ๋มๆเลยนิ่มมากนิ่มมากกว่า สำหรับการแกะง่ายพอกันเลยจ้าแกะแบบง่ายๆเลยอ่ะ นี่ก็จบการรีวิวแล้วนะคะทุกคนก็ใครอยากลองกินก็ลองไปหาซื้อเอาดูนะนี่ แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจนะว่าเป็นยังไงบ้างนะนี่ ลองไปซื้อเอานะจ๊ะนี่ ตอนนี้มันถูกมากเลยทุกคนตอนนี้ ถ้าใครอยากลองกินช่วงนี้คือโอกาสทองมากเลยนะ ถูกเวอร์แล้วตอนนี้เหลือลูกละ25 บาทนะตอนนี้ นะนี่ โอเค ก็จบกันแล้วนะคะสำหรับการรีวิว เยลลี่ลูกโลกของถูก แล้วก็ของแพงนะคะนี่เอาไปลองกินดูแล้วบอกด้วยนะคะว่าชอบของถูกหรือของแพงถ้าลองกินกันแล้วนะโอเค จบกันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปอด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ชอบมากเลยพอแล้ว เอาไว้ดูเล่น เอาไว้ดูเล่นเอาไว้ดูเล่นไปแล้วจ้า